พร้อมแล้ว อ่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ หนูทำได้นะคะ กิจกรรมหนูทำได้นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ครูแป้งจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในการพับเสื้อกันเปื้อนนะคะ พับเสื้อกันเปื้อนแล้วก็พับ พับเสื้อกันเปื้อนนะคะ แล้วก็พับผ้าเช็ดหน้าสีชมพูนั่นเอง นี่เลยแบบนี้แบบนี้เลยนะคะอ่าอุปกรณ์พร้อมแล้วไหมคะ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ นี่สิ่งเหล่านี้สิ่งของสองอย่างเหล่านี้สิ่งสองอย่างนี้นะคะครูแป้งนำมาจากนี่เอง ถุงนอนของเด็กๆนั่นเองนะคะ ถุงนอนนี้เด็กๆจะนำมาโรงเรียนด้วยทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาถุงนอนนี้มานอนกลางวันนั่นเองนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับเสื้อกันเปื้อนกันกับพับอะไรคะพับเสื้อกันเปื้อนแล้วก็พับผ้าเช็ดหน้าสีชมพูนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกก็คือเดี๋ยวเรามาพับอะไรก่อนเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาพับนี่กันค่ะเด็กๆนี่อะไรคะอะไรคะผ้าเสื้อกันเปื้อนอ่ะเด็กๆพูดตามคุณแป้งเสื้อกันเปื้อนเสื้อกันเปื้อนโอ้โหเก่งมากเลยเสื้อกันเปื้อนนั่นเองนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเสื้อกันเปื้อนนั่นเองนะอ่าเสื้อกันเปื้อนของเด็กๆนะคะจะใส่ง่ายมากเลยค่ะเวลาเด็กๆใส่เด็กๆต้องใส่ทางนี้ปึ้งขึ้นมานะคะ
ต้าดูครับ
เด็กๆจะใส่ทางนี้ขึ้นมาเลยนะนี่ใส่แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเด็กๆเห็นทางใส่ไหมคะนี่จะเป็นรูใหญ่ๆแบบนี้เลยเด็กสามารถใส่ได้นะคะเสื้อกันเปื้อนเราเอามาทำอะไรเราเอามาอะไรคะมากันเปื้อนนั่นเองเห็นไหมเสื้อกันเปื้อนเราก็ต้องเอามากันเปื้อนนั่นเองนะคะเปื้อนอะไรบ้างเช่นเด็กๆทานข้าวเด็กๆทานข้าวนะคะเด็กๆก็จะเสื้อนี้ก็จะกันได้เพราะว่าไม่ให้น้ำแกงหกใส่เสื้อผ้าข้างในของเรานั่นเองนะคะเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะได้ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ใส่เสื้อกันเปื้อนเข้าไปอยู่ในนี้นะคะเวลารับประทานอาหารแล้วก็ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเราจะมีกิจกรรมศิลปะกิจกรรมศิลปะถ้าเด็กๆได้เล่นสีเด็กๆได้ทำสีน้ำนะคะเด็กๆได้ทำงานศิลปะอย่างเช่นสีน้ำสีเทียนนะคะเด็กๆก็จะได้ใส่เสื้อกันเปื้อนตัวนี้เหมือนกันนะ
ต้าคุณครูว่ามาดู
เราพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเรามาพับเสื้อกันเปื้อนกันเลยตอนแรกเด็กๆกางเสื้อกันเปื้อนออกมาแบบนี้ก่อนค่ะ กางออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะกางเหมือนของครูแป้งเลยนี่กางแบบนี้เลย พร้อมยังพร้อมยังกางออกมาก่อนค่ะกางออกมาให้กว้างๆเลยให้เต็มตัวเลยค่ะ ให้เต็มตัวของเด็กๆเลยนะ กางออกมาให้เต็มตัวของเด็กๆเลยนะคะเต็มเลยเห็นไหม ให้เต็มตัวเลย เหมือนพร้อมจะใส่เลย นะคะ อ่าโอ้ยแอบเห็นมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย นี่เด็กๆไปปักสัญลักษณ์กันมาแล้วใช่ไหมคะเตรียมพร้อมที่จะมาโรงเรียนแล้วมีสัญลักษณ์แล้วนะ อ่า พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังคะอ่าเด็กๆจะเด็กๆจะเห็นนะคะอันนี้คือตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลสามเสนนั่นเองตราดอกบัวนะคะเดี๋ยวเราจะคว่ำตรงนี้ลงนะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเราจะพลิกด้านก่อนตรึ้งเด็กๆเอาด้านข้างเลยค่ะ หาเด็กๆเลย แล้วก็คว่ำตรงนี้เลยที่เป็นสัญลักษณ์นี้ เด็กๆเห็นไหมที่เป็นสัญลักษณ์นี้นะคะคว่ำลง ตึ้งนองว้าวมองไม่เห็นสัญลักษณ์เลยเอสัญลักษณ์อยู่ไหนนะ สัญลักษณ์ไปไหนแล้วนะ ว้าสัญลักษณ์แอบดูสัญลักษณ์ก่อนเอสโอ้โอเคค่ะถูกต้องแล้วค่ะสัญลักษณ์อยู่ข้างหลังนี่เองเห็นไหมสัญลักษณ์ถูกทับไว้แล้วนั่นเองนะคะจากนั้น พร้อมยังพร้อมยังอ่าจากนั้นค่ะเด็กๆเห็นปลายตรงนี้ไหมคะปลายสองข้างนี้จับทั้งสองข้างเลยเห็นไหม เห็นปลายตรงนี้ไหมคะ นี่ปลายตรงนี้เห็นไหมเห็นมือครูแป้งไหมลูกนี่ปลายตรงนี้นะคะปลายตรงนี้นะคะสองข้างจับไว้อย่างนี้เลยค่ะแน่นๆเลยค่ะ จับไว้แน่นๆเลยนะพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังคะ อ่ะพลิกด้านอย่างนี้ก็ได้เด็กๆจะได้ทำได้
คุณครูหนูเสร็จแล้ว
โอ้โหพับเสร็จแล้วเหรอโอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยนี่นะคะสองข้างนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไปชนตรงนี้นะ ไปชนกับตรงข้างบนนะคะไปจุ๊บกับตรงข้างบนเลยเดี๋ยวเราจะไปจุ๊บกับตรงตรงข้างบนเลยนะ อ่าพร้อมยังคะอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะไปชนกันเลยนะ อ่าพับเข้าไปเลยค่ะพับไปด้านบน พับไปด้านบนแล้วทำให้เรียบเรียบ พับไปด้านบนแล้วทำให้เรียบเรียบรีดให้เรียบเลยค่ะ โอ้โหเด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะพับไปด้านบนและทำให้เรียบเรียบ พับไปด้านบนและทำให้เรียบเรียบ อ่าเสร็จยังคะเสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะจากนั้นพลิกค่ะ พลิกมาทางนี้เลยเอาด้านข้างๆหาตัวเราเลยค่ะด้านข้างๆหาตัวเราเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพับไปทางนี้พับแค่เล็กน้อยพออุ้ย ทำไมเหมือนพับกระดาษเหมือนที่คุณครูจุ๋มสอนเมื่อวานเลยล่ะ โอ้โห แสดงว่าเด็กๆพับได้แน่เลยอ่ะพับลงไปเลยค่ะครึ่งหนึ่งพอแล้วทำให้เรียบเรียบ ครึ่งหนึ่งพอแล้วทำให้เรียบเรียบนะคะ เสร็จยังเสร็จยัง อ่าจากนั้นอีกข้างนึงเลยค่ะนี่ข้างข้างบนเลยพับลงมา แล้วทำให้เรียบเรียบ พับลงมาแล้วทำให้เรียบเรียบ อ่า ได้ยังคะได้ยังคะเสร็จแล้วพลิกขึ้นมาค่ะติ้งนองว้าวได้มาแล้ว เสื้อกันเปื้อนเป็นรูป สี่เหลี่ยมนั่นเอง เสื้อกันเปื้อนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้ไหมคะเด็กๆเอาใหม่อีกหนึ่งรอบ คลี่ออกมาใหม่ค่ะ อ่าแรกแรกเรียบเรียบก่อนเรียบเรียบก่อนเรียบเรียบเรียบจากนั้นค่ะพับจากข้างล่างตรงนี้ขึ้นไปข้างบนพับไปด้านหน้าและทำให้เรียบเรียบ พับไปด้านหน้าและทำให้เรียบเรียบจากนั้นพลิกมาค่ะ พับครึ่งหนึ่ง ทำให้เรียบเรียบ พับลงมา ทำให้เรียบเรียบว้าวเสร็จแล้วติ้งนอง ได้แล้วค่ะ ผ้ากันเปื้อนของเด็กๆนั่นเองได้ไหมคะโอ้โหเด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ยกเลยสองนิ้วให้เลยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากเลยเยี่ยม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 เลยค่ะอ่าจากนั้นนะคะเอาอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเสร็จแล้วนะเสื้อกันเปื้อนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาพับ ผ้าขนหนูกันผ้าเช็ดหน้าสีชมพูนั่นเองเด็กๆคะคลี่ออกมาเลยค่ะให้เป็นผืนใหญ่ๆเลย ให้เป็นผืนใหญ่ๆเลยนะ ให้เป็นผืนใหญ่ๆเลยนะ คลี่ออกมาให้เป็นผืนใหญ่ๆเลยนะคะนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย เห็นไหม เห็นไหมคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยเด็กๆเห็นไหมคะ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคลี่ออกมาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็วางลงตริง แล้วก็วางลงไปนะคะวางลงไปเลย อ่ะพับได้ง่ายขึ้นเด็กๆวางตามยาวไปอย่างนี้เลยลูก เดี๋ยวคุณครูดูให้ อ่าเด็กๆวางตามยาวแบบนี้ไปเลยนะคะ ตามยาวแบบนี้ไปเลยนะ นี่ตามยาวเลยค่ะ ยาวมากเลยค่ะ ว้าวผ้าเช็ดหน้านี้ทำไมมันยาวจังเลย เห็นไหมเห็นไหม ยาวมากเลยโอ้ของครูแป้งยังไม่สุดเลยอ่า เอามาอีกรอบนึงนะคะวางยาวๆไปเลยนะ นี่นะ อันนี้คือมุมสองมุมฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ยาวไปเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห วางยาวไปเลยค่ะ อ่า ได้ไหมคะ จากนั้นค่ะเด็กๆจับมุม เห็นไหม จะมีมุมสองมุมนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีมุมสองมุมเหมือนกัน มุมที่หนึ่งแล้วก็มุมที่สองเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ อ่า พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วจับมุมไว้เลยนะ จับมุมไว้อย่างนี้เลย เห็นไหม เห็นมุมไหมคะ จับมุมไว้เลย แล้วก็นี่มุมฝั่งนี้ แล้วก็มุมฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็จะไป ชนตรงนี้หาการจุ๊บตรงนี้เหมือนเดิม ตึ๊บ ตึ๊บ ได้ไหมคะ เด็กๆได้ไหมคะ อ่า เอามาอีกหนึ่งรอบนะ ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จมไป มุมที่หนึ่ง ติ้งนอง มุมที่สอง ติ้งนอง ได้มาแล้ว เสร็จแล้วให้เด็กทำให้เรียบๆเลยค่ะ เรียบๆเลยนะ เรียบๆเลยนะ รีดให้เรียบๆเลยนะ รีดเลยค่ะ รีดให้เรียบๆเลย โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้โห ทำไมวันนี้เด็กๆเก่งจังเลยนะ วันนี้ต้องได้ดาวเพิ่มแน่เลยค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก เสร็จยังคะ อ่า ต่อไปค่ะ อีกเลย จะมีมุมอีกแล้ว มุมที่หนึ่ง มุมที่สองอีกแล้ว ว้าว ตรงนี้ทำไมเจออะไรด้วย เจอที่แขวนด้วยใช่ไหม นี่ เจอที่แขวนด้วยเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปจุบมุมทางนี้เลยค่ะ จุบมุมที่หนึ่ง ตึ้ง มุมที่สอง ตึ้ง อ่า เสร็จแล้วก็ทำให้เรียบๆเลยค่ะ เรียบเรียบเรียบ ทำให้เรียบเลย เรียบเรียบเรียบ ทำให้เรียบเรียบเลย ว้าว ครูแป้งได้มาแบบนี้แล้ว แบบนี้แล้ว นี่ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ตรงนี้เป็นแนวนอนอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆพลิกให้มาเป็นแนวตั้งแบบนี้ เด็กๆจะได้พับได้ง่ายขึ้น มีมุมอีกแล้วค่ะเด็กๆ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง แล้วก็มุมนี้อีก แล้วก็มุมนี้อีก ทำไงต่อนะ ทำยังไงต่อนะ เราจะพับเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอ๊ะ ลองทำวิธีเดิมดูสิ อ่า วิธีเดิมทำยังไงนะ เอามุมนี้กับมุมนี้ไปชนกันนั่นเอง หนึ่ง จ๊ะเอ๋เจอกันแล้ว จ๊ะเอ๋เจอกันแล้ว ว้าว แล้วก็ทำให้เรียบเรียบค่ะ เรียบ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  แล้วก็กลายมาเป็นติ้งหนึ่ง ว้าว ได้ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ผ้าเช็ดหน้าผืนยาวมากเลยค่ะ ยาวจนเกินโต๊ะคุณครูไปเลย แต่ตอนนี้ได้เป็นผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กแล้วนั่นเอง โอ้โห เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลย ช่วยสองนิ้วอย่างนี้เลย ว้าว ใครไม่ได้ปฏิบัตินะคะ ใครไม่ได้ทำวันนี้ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะ อ่า เด็กๆไปฝึกหัดทำมานะคะ เดี๋ยวมาโรงเรียนเด็กๆจะได้
คุณครูจัดน้องเพเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่า ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนแล้วนะ เด็กๆจะได้
คุณครูไม่ฟัง
ทำได้นะคะ เวลาเด็กๆเก็บที่นอนนะ เก็บที่นอนกลับบ้านนะคะ ทุกๆวันศุกร์ เด็กๆจะได้เก็บที่นอน กลับบ้านนั่นเอง เด็กๆจะได้ทำเองได้นะคะ เด็กๆจะได้ทำเองได้นะคะ อ่า เอ๊ะ วันนี้เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นี่เราได้อะไรแล้ว วันนี้เราพับ เสื้อกัน เสื้อกันเปื้อนนั่นเองนะคะ เสื้อกันเปื้อนนั่นเองนะ กับผ้าเช็ดหน้า สีชมพู ผืนน้อยๆ สองสิ่งนี้เด็กๆต้องใช้ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวครูแป้งจะให้เด็กๆนะ เดี๋ยวคุณครูแป้งจะนำสองสิ่งนี้ มาเก็บใส่ในนี้ค่ะ สาธิตให้เด็กๆดู ติ้งนอง นี่เห็นไหมคะ ครูแป้งเก็บ ครั้งที่แล้วเราทำอะไรคะ พับผ้า พับอะไรคะ พับที่นอนใช่ไหม
คุณครูล่ะ
พับที่นอนแล้วก็
คุณครูไม่ฟั งเลย
ปลอกหมอนใส่ไปในนี้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่ด้วยค่ะ
ยังไง
นี่เลย
แบบ
นำไปใส่ด้วยเลย
มาก
แล้วพับเสร็จแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ วันนี้วันศุกร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาที่นอนของเราไปซักให้หอมๆเลย แล้ววันจันทร์เราจะเอามาโรงเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เสื้อกันเปื้อน ใส่เข้าไป
ครับ คุณครูครับ
เข้าไปเลยค่ะ อ่าเมื่อกี้ทำให้เรียบๆแล้วโอ้โหตอนนี้ใส่ง่ายมากเลยค่ะ
ไม่ได้มา
แต่ถ้าเด็กๆทำไมคะขยุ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 แบบนี้ ว้าวแล้วใส่เข้าไปแบบไหนคะโอ้โหทำไมมันตุงแบบนี้ค่ะปิดก็ไม่ได้ค่ะเห็นไหมเห็นไหมคะนี่เมื่อกี้เราพับไปแล้วพับสวยงามไปแล้วแต่ถ้าเด็กๆทำขยุขยุแบบนี้นี่ปิดได้ไหมคะอุ้ยทำไมมันแน่นแบบนี้ทำไมมันปิดไม่ได้เลยค่ะฉะนั้นเราต้องอะไรคะพับให้สวยงามนั่นเองเราจะได้ใส่ไปได้ง่ายๆนั่นเองค่ะเวลาเราถือกลับบ้านเราจะได้ถือง่ายๆใช่ไหมคะอ่าพับเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณครูเราใส่เข้าไปเลยค่ะ
เอาไม่ให้เลย ไม่ เลย
ใส่เข้าไปเลยค่ะเอ๊ดีใจจังเลยวันนี้จะได้เอาที่นอนไปซักที่บ้านแล้ว ใส่ค่ะใส่ค่ะว้าวเรียบๆแล้วค่ะโอ้โหสามารถใส่ได้เยอะเลยเนี่ยถุงวิเศษอันเนี้ย ทำไมใส่ได้เยอะจังเลยเพราะว่าเด็กๆอะไรคะมีระเบียบนั่นเองเด็กๆพับเสร็จแล้วนะคะอ่าพับให้เรียบร้อยก็จะสามารถใส่ของได้เยอะนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆดูนี่พอใส่ของเสร็จแล้วใช่ไหมใส่เรียบร้อยแล้วก็จะมีกระดุมอย่างนี้นะคะติดอย่างนี้เลยเด็กๆเห็นไหมคะเห็นกระดุมไหมคะ นี่มีกระดุมแล้วก็มีอะไรคะเราได้ติดกระดุมเป็นกันแล้วใช่ไหมอย่างนี้เราก็ติดได้แล้วค่ะนี่เลยเอาสอดเข้าไปอยู่ในในนี้เลยค่ะที่สอดเข้าไป ติ้งนองหลังกระดุมนั่นเองว้าวเอเราถือถุงอันนี้กลับบ้านได้แล้วนี่แล้วเด็กๆก็จะถือแบบนี้ค่ะ ถือแบบนี้ค่ะนี่สะพายแบบนี้เลยเหมือนของครูแป้งเลยเห็นไหมแล้วก็ถือกลับบ้านได้แล้วค่ะ นี่ เห็นไหมคะ
คุณครู คุณครูลืมติดการ์ตูนเปล่าคะ
ง่ายไหมคะ ไหนเตรียมติดกระดุมไหนคะ ไหนตรงไหนติดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ไง เห็นไหมคะติดเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมคะ
ใช่
อย่างนี้ก็ไม่หลุดลุ่ยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ถือไปได้แล้วแบบนี้ค่ะถือไปได้แล้วก็รอคุณแม่กลับบ้านนั่นเองรอคุณพ่อคุณแม่มารับกลับบ้านนั่นเองนะคะนี่เลย
เรียนเธอขอดาวคุณครู
เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหม
อ่ะบอกคุณครู
ทำได้ไหมคะ นี่ถ้าเด็กๆถ้าเด็กๆนะไปฝึกที่บ้านบ่อยๆนะคะเดี๋ยวมาโรงเรียนเด็กๆทำได้นี่คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจคุณครูก็ชื่นใจยิ้มแก้มปริเลยใช่ไหมคะวันนี้เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยคุณครูชูให้สองนิ้วเลยอย่างนี้เลยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครูแซงให้ห้าดาวไปแล้วครูแป้งให้อีกกี่ดาวดีนะ
อุ้ยครูจะให้ดาวแล้ว
อีกกี่ดาวดีนะ
ดาวครับ
วันนี้เด็กๆน่ารักไหมให้กี่ดาวดีนะ
ครับ อามาเราคนเดียวเลยครับ
เออุ๊ยไม่ได้ยินเสียงเลยอุ๊ย
น่ารักครับ
ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลยอุ๊ย
น่ารัก
ขอครูด้วยเร็ว
ให้กี่ดาวนะ
อามาเราครับอามาครับ
สิบดาว
ห้าดาวเหรอคะ
สิบดาวบอกครูดิ
อ๋อ ให้ห้าดาวใช่ไหมคะ
สี่ดาว
แตงให้ห้าดาวครูแป้งให้อีก
บอกครูสิ สิบดาวเร็ว
หนึ่งดาว
ห้าดาวค่ะ
อ่ะ
สิบดาวดัง
ครูแป้งให้อีกหนึ่งดาวเอง
ดาวครับ
อ่ะ
ดังดัง
ดาวดูนะครูแป้งจะให้อีกกี่ดาวช่วยกันนับหนึ่ง
นับด้วยแล้วดังดัง
สา
สอง
ม
ฟังครูแล้วนะ
สาม
สาม สี่
สี
ห้า
่ แล้วก็ห้าดาวนั่นเองรวมกันเป็นกี่ดาวเนี่ย
ห้าดาวค่ะคุณครู
ครูแป้งให้ห้าครูแป้งให้
คุณคร
เป็นสิบู
ห้ารวมกันเป็นกี่ดาวสิบดาวนั่นเอ
เป็นสิบดา
งเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองยอดเยี่ยมมากเลยเด็กๆ
ว เราไม่ตัวเอง
เย้
อย่าลืมไปฝึกนะที่คุณครูแป้งสอนไปหนูทำได้ทั้งหมดเด็กๆอย่าลืมไปฝึกด้วยนะคะอ่าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ทำได้นั่นเองทำได้ด้วยตนเองเด็กๆจะเก่งมากเลยถ้าเด็กๆทำได้ด้วยตนเองนะคะยอดเยี่ยมมากเลยนะ และเด็กๆนะคะอย่าลืมไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะอย่างเช่น
อืม
จากของ
กวาดบ้านถูบ้านหรือช่วยแม่
ที่เพชรได้แล้วเองใช่ไหม
ล้างจานเล็กๆน้อยๆนะคะหรือช่วยรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะเด็กๆจะได้เป็นเด็กน่ารักมากเลยนะคะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาลากันก่อนเดี๋ยวเราทำไงนะ
รดน้ำต้นไม้แล้วพี่พิมพ์อ่ะ อ่ะลาคุณ
โบกมือ bye bye ใช่ไหมคะ
โอเค
โบกมือ bye bye ใช่ไหมคะ
บอกเลยบ๊ายบายกันเร็ว
เอาละอันวันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ
เอาอาคอนเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบา ย
โอ้
คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลาพบกันด้วยรอยยิ้มพบกัน วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye
บายบา
บายคุณครูเลยโดดดมก่อนแล้วบายบายคุณครู
ย สวัสดี ค่ะ
พรุ่งนี้วัน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ศุกร์สีฟ้าพบกัน
บายบายค่ะ
บายคุณครูเลยจะ
ใหม่นะ
คุณคร
ได้ปิด
คะ
ู
บ๊ายบายค่ะ
บายบายคุณครูจะได้ปิดเครื่อง
สวัสดีค่ะคุณแม่
ด้วย
บายบายคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ครูด้วยสวัสดีค่ะ
น้องเพขอกด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปิดเลยนะคะ
เอาปิดเครื่องเลยเอาปิด
เลิฟเลิฟเด็ก
สวัสดีคุณครูบ๊ายบายค่ะ
เด็กนะคะเด็กๆน่ารักมากเลย